สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเราวันนี้ ผมจะพาไปรีวิวสกูตเตอร์ที่หลายคนรอคอย และกำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Honda Zoomer X รุ่นใหม่ล่าสุดใครที่กำลังมองหารถสกูตเตอร์คันเล็กที่ขี่สนุกใช้งานง่ายประหยัดน้ำมัน และมีดีไซน์ที่โดดเด่น ไม่เหมือนใครบอกเลยว่าคลิปนี้คุณต้องดูเพราะผมได้ลองขี่เจ้า ZoomerX คันนี้จริงๆมาทั้งในเมืองถนนรถติดลองวิ่งระยะสั้นๆ บนถนนใหญ่รวมถึงใช้งานจ่ายตลาดในชีวิตประจำวันแล้ว จะมาเล่าให้ฟังละเอียดละเอียดว่ามันน่าใช้ขนาดไหนทั้งเรื่องดีไซน์ภายนอกการขับขี่การใช้งานจริง และราคาที่วางขายว่าคุ้มค่าหรือไม่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Honda Zoomer X ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นรถสกูตเตอร์สไตล์มินิมอลที่มาพร้อมกับเส้นสายที่ดูแข็งแรงบึกบึนมากขึ้นด้านหน้ามีไฟหน้าเลดทรงสี่เหลี่ยม ที่ให้ความรู้สึกดุดันเล็กน้อยดูล้ำสมัย และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวตัวรถมีโครงเหล็กเปลือยบางส่วนที่โชว์ให้เห็นชัดเจนเหมือนบอกให้รู้ว่านี่คือสกูตเตอร์ที่เน้นความแข็งแรงจริงๆ บริเวณพื้นวางเท้ากว้างและแบนสามารถใช้งานได้หลากหลายไม่ว่าจะวางกระเป๋าของซื้อของจ่ายหรือขึ้นขี่แบบสบายๆเบาะนั่งดีไซน์แบบสเต็ปเล็กน้อยทำให้ดูมีความสปอร์ตมากขึ้นล้ออัลลอยและยางใหญ่ ช่วยให้รถดูเต็มขึ้นและเกาะถนนดีมากสีสันที่ Honda ออกแบบมาก็มีให้เลือกหลายเฉดเน้นความสดใส และเท่ไปพร้อมๆกัน ในด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ Honda Zoomer X รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์สูบเดียว สี่ จังหวะหัวฉีด พี จี เอ็ม ไฟ ที่ Honda พัฒนามาให้เน้นการขับขี่ในเมืองเป็นหลักกำลังเครื่องให้มาแบบพอดีๆ ไม่แรงเกินไปแต่ตอบสนองได้ดีในรอบต้นเวลาจะออกตัวหรือเร่งแซงรถในเมืองก็ทำได้อย่างมั่นใจอัตราเร่งมาแบบนุ่มนวลไม่กระชากทำให้ขี่สนุกและควบคุม ง่ายความเร็วปลายไม่สูงมากนักแต่ก็เพียงพอสำหรับวิ่งบนถนนใหญ่ หรือเส้นรอบนอกช่วงสั้นๆ ที่ประทับใจมากคืออัตราสิ้นเปลืองน้ำมันบอกเลยว่าประหยัดสุดๆ ใช้น้ำมันน้อย แต่ได้ระยะทางเยอะสมกับที่ฮอ ฮอนด้าขึ้นชื่อเรื่องความประหยัด เกียร์เป็นระบบ ซี วี ที อัตโนมัติขี่ง่ายมากๆ ไม่มีอาการสะดุดการเปลี่ยนรอบทำได้ลื่นไหลต่อเนื่องเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกส่วนด้านหลังบางรุ่นจะเป็นดิสหรือดรัมแล้ว แต่สเปคตลาดแต่อย่างไรก็ตามแรงเบรกที่ได้มั่นใจ และเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองถ้าใครได้รุ่นที่มีระบบ เอ บี เอส ก็ยิ่งเพิ่มความปลอดภัยขึ้นไปอีก ระบบกันสะเทือนก็ถือว่าทำได้ดีช่วงล่างเซ็ตมาแบบนุ่มกำลังดีรับแรงสะเทือนได้โอเคเวลาขี่บนถนนขรุขระหลุมบ่อเล็กๆ ไม่ได้ทำให้เสียอารมณ์มากนักขี่เลี้ยวซ้ายขวาในโค้งหรือตอนเปลี่ยนเลนก็มั่นใจรถมีความคล่องตัวสูง เพราะฐานล้อสั้นและจุดศูนย์ถ่วงต่ำทำให้ซอกแซกในเมืองได้สบายเวลาขี่เร็วขึ้นหน่อย ก็ยังคงความมั่นคงได้ดีแม้จะมีแรงลมปะทะบ้างแต่ก็ยังควบคุมง่าย มาดูที่การใช้งานจริงหรือภายในตัวรถกันบ้างหน้าปัดของ ZoomerX ใช้เป็นดิจิทัล เต็มรูปแบบขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ชัดเจนอ่านง่ายแสดงผลทั้งความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและบางรุ่นมีฟังก์ชันเสริมอย่างบอกอัตราสิ้นเปลืองกับนาฬิกาการจัดวางปุ่มสวิตช์ต่างๆ ใช้งานง่ายตามสไตล์ Honda วัสดุที่ใช้ให้สัมผัสดีไม่ก้องแก๊ง เบาะนั่งนุ่มกำลังดีรองรับน้ำหนักได้สบายๆ นั่งคนเดียวคือเหมาะสุดแต่จะซ้อนสองก็ยังพอได้มีที่วางเท้าสำหรับผู้โดยสารและมือจับด้านหลังความสูงเบาะไม่มากคนตัวเล็กก็ขึ้นขี่ได้ง่าย ถ้านั่งขี่สบายไม่เมื่อย เพราะแฮนด์บาร์จัดวางมาในตำแหน่งที่กำลังดี พื้นที่เก็บของใต้เบาะอาจไม่ใหญ่มาก แต่พอเก็บหมวกกันน็อกบังทรงหรือขอ